แรก ๆ ที่เริ่ม diet จริง ๆ อดทนครับ ภายใน หก สัปดาห์จากประมาณ หกสิบแปดหรือ หกสิบ ครับ หก สัปดาห์ที่ตาม diet อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์จริง ๆ คือ อาหารกินตามโปรแกรมเป๊ะ cardio ตามโปรแกรมเป๊ะ ก็วิเดินผมเดินชันบนลู่อะครับ เดินเร็ว เฉลี่ยประมาณ อาทิตย์หนึ่งวัน สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง ข้าวประมาณ ห้าหก ช้อนต่อมื้อ เราไม่ได้อด อย่าอย่าคิดว่าผมอดอาหารผมได้กินอิ่มสามมื้อ
อ่า
สารอาหารครบถ้วน คืออย่างแรกเลยมันจุดเริ่มต้นมันคือเราอยากหุ่นดีมานานแล้ว แล้วก็ประจวบเหมาะกับโปรเจกต์แม่หยัว ซึ่งมันเป็นละครพีเรียดซึ่งคิดว่าน่าจะได้ถอดเสื้อบ่อยมาก ก็เลยอยากที่จะปั้นหุ่นให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ในครั้งหนึ่งในชีวิต ก็เลย เอ๊ะ มันใกล้วันเกิดด้วย ก็เลยถือว่าเป็นของขวัญวันเกิด ชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองเลย
นี่คือที่สุดในชีวิตแล้วหรือยัง
ที่สุดในชีวิตแล้วครับ
โอ
อันนี้ firm ไปเยอะมากน้อยแค่ไหน
คือ้เป็นร่างทองที่สุดในชีวิต
ตอนตอนนั้นร่างทองแล้วกำลังไปร่างต่อไปแล้ว
ว้าวแล้วต่อไปคือ
ไอ้ร่างต่อไปเป็นไงคะ
ก็มันลดไปแล้วก็เราเพิ่มให้ใหญ่ขึ้น
อ่าแต่ว่ามันใช้เวลาแค่เดือนครึ่งแบบ
ใช่ครับหกสัปดาห์
อธิบายว่ามันหกเดือนครึ่งมันต้องทำแค่ไหนมาถึงจะแบบ
สัปหกสัปดาห์ จริงๆและจริงๆหกสัปดาห์ที่ตาม diet อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆคือหกสัปดาห์คืออาหารกินตามโปรแกรมเป๊ะ cardio ตามโปรแกรมเป๊ะ ก็วิเดินผมเดินชันบนลู่อะครับ เดินเร็ว เฉลี่ยประมาณ อาทิตย์หนึ่งวันสิบถึงสิบสองชั่วโมง
อืม
ข้าวข้าข้าวประมาณห้าหกช้อนต่อมื้อ
ฮะ
มันไม่หักโหม
ข้าวห้าหกช้อน
ไป
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมันไม่ทำให้เราลำบาก
ต่อมื้อต่อมื้อนะไม่ใช่ต่อวัน ต่อมื้อ
ต่อมื้อต่อมื้อก็คือแค่สามมื้อหรือว่า
สามมื้อครับ ต่อมื้อ ต่อมื้อก็สามมื้ออ๋อใช่กินสามมื้อ
ใช่สามมื้อ
มันมันไม่ได้ทำให้เราแบบลำบากหรือโหยหรืออะไร
หิวเหรอ
ไม่ครับ เพราะว่าทดแทนมาด้วยเนื้อสัตว์ที่เยอะ
ไม่งั้นถามจริงฟิล์มต้องใช้ความอดทนแค่ไหนมันใช้ความอดทนได้ไหม
แรกๆอ่ะ แรกๆที่เริ่ม diet จริง ๆ อดทนครับ หลังๆมีความสุข เพราะเรา enjoy กับการ diet เราอยากไปให้ถึงเป้าหมายแล้วมันก็มีความสุขที่แบบที่ที่จะ diet แล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมาย
จากเท่าไหร่ถึงลดลงมาเหลือเท่าไหร่
จากหกสิบภายในหกสัปดาห์จากประมาณหกสิบแปดหรือหกสิบครับ
แปด
ใช่
นี่หลังจากนี้คุณก็ train ให้เพื่อนๆได้แล้วสิ
ก็ยังไม่ได้ expert ขนาดนั้นเป็นคนที่
เออ
expert เรื่องวินัยแล้วกัน
อ่า
expert เรื่องวินัย
อ่า
เออ
แล้วจริงๆเราต้องสตาร์ฟร่างทองนี้ไว้ยังไงบ้างหลังจากเนี้ย
จริง ๆ ต้องไปร่างต่อไปแล้วครับ ต้องเพิ่มไซส์
อ๋อ
ตอนแรกมัน lean ใช่ไหม
ตอนแรกมันมัน lean แต่จะให้ lean แต่ว่าใหญ่ขึ้นนิดหน่อย
อืม
ใช่ครับ
เอาใหญ่ใหญ่ส่วนไหน
อยาก
เอ๊ะ
หมายถึง
ให้ใหญ่ส่วนไหน อยากให้ใหญ่ส่วนไหน
กล้าม
ไม่ใช่หมายถึง
เราอะเราอยาก
อะไรเออ
ทุกส่วน
เอ
เพราะว่าตอนแรกคือมันมันลงไปแปดแปดกิโลในหกสัปดาห์คือมันมันมัน
อ
มันลีนจริง แต่ว่าบางส่วนมันผมว่ามันยังเล็กไป ไม่ว่าจะไหล่หลัง
อ๋อได้อ่า
ขาเองก็ตาม ทำไมเราไม่มองข้างบนเลยคุยคุยกับผมมองหน้าผม
ก็มือบอกว่าอันนั้นเล็กก็เราดูมือว่ามือมันไปตรงไหนเล็ก
ขาไงไปขา
ก็ดูขาให้ดูอืม
อืม
แล้วจริงๆเป็นไงบ้างพอลงรูปไป feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback ก็ดีครับ feedback ก็ดีทุกคนชอบ
เริ่มเลย เออ อ่า
มีอีกหลายเซตไหม
อุ้ยอะไรเหรอ
ยังมีเก็บ
อยากดู
ยังมีเก็บไว้อยู่ครับยังมียังไม่ได้ปล่อยยังปล่อยไม่
ยังมีเก็บไว้อีกไหม
อ่ะรูปที่ลงนี่คือไม่มีการ
หมดครับ
retouch ไม่มีอะไรเลย แค่ทำให้มันชัดขึ้นเท่านั้นใช่ไหม
มา ใช่ครับ ไม่มีการ retouch ครับ
อืม
ไม่ไม่ตัดแปะ
จะมีในละครหรืออะไรอย่างนี้จะมีให้เห็น
อ่ะในในในแม่หยัวเราจะได้เห็น
ในแม่อยู่ได้เห็นแน่นอนครับ
เห็นร่างนี้หรือเปล่า
โอ้ร่างนี้เลย
หรือว่าใหญ่กว่านี้นิดนึง
ร่างนี้หรือว่าเป็นร่างต่อไปเราก็ไม่รู้เป็นร่างทองร่างที่สอง
อ่า
โอ้ย
จริงๆพอมีร่างนี้พี่สันเขาว่ายังไงบ้าง
ก็จริงๆ จริง ๆ หลาย ๆ คนเป็นห่วง เพราะว่าด้วยด้วยระยะเวลาที่มันลดลงอย่างรวดเร็วมันคือหกสัปดาห์เนี่ยแปดกิโลในหกสัปดาห์บางบางคนก็เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ ช่วงช่วงกระบวนการ diet มันจะทำให้หน้าเราค่อนข้างแบบเหมือนสูญเสียน้ำในร่างกายไขมันในร่างกายอย่างรวดเร็วมันทำให้บางทีหน้าตอบเกินไปหลายๆคนก็เป็นห่วง
อืมในหกเดือนมันมีวูบมีอะไรมา
หกสัปดาห์
เอาหกสัปดาห์มันมีวูบมีอะไรมาหรือว่า
หกสัปดาห์
อืม ไม่มีครับ ไม่มีกำลังคิดอยู่ไม่มีไม่มี
อ่า
ก็คือแบบดูแลตัวเองแข็งแรงดี
ใช่ครับ แต่ว่าก็ยอมเสียสละหลายๆอย่าง
อาทิเช่น
เพื่อผลงานอาทิเช่นออกไปเที่ยวกับเพื่อน ออกไปกินข้าวนอกบ้าน
อ่า
เพราะว่า ในในหนึ่งอาทิตย์จะได้กินข้าวนอกบ้านคือมื้อเดียว มื้อเดียวแค่มื้อเดียวเลย อีกยี่สิบมื้อคือคือเป็นอาหารที่เตรียมเอง
ก็คือเน้นกินเนื้อสัตว์
ใช่ครับ
โปรตีนคาร์โบน้อยลง
ใช่ครับ ก็เป็นอาหารที่ตวงทั้งหมด เป็นเป็นเฉพาะช่วง diet แต่พอพอเราจบ diet เสร็จแล้วอ่ะเราก็เพิ่ม เพิ่มปริมาณอาหารขึ้นมาอีก
แล้วตอนนี้ต้องลดอะไรมันมี cheat day ไหมหรือว่าหมูกระทะไม่กินแล้วหรือไม่ยังไง
ทุกวันนี้ก็กินบ่อยมากเลย เมื่อวานเพิ่งกินไอติมไปแปดลูก
อ๋อเริ่มเริ่มกลับมากินแล้วกลับมาปกติแล้ว
ใช่ ก็เริ่มเพิ่มหน่อย ก็
เออ
เทรนเนอร์เขาเทรนเนอร์เขาให้โควต้าเราก็กินให้ใช้ให้คุ้มกับที่เราอดไป
เออได้ถามแฟนๆไหมแบบว่าชอบร่างไหนมากที่สุด
เขาก็ชอบทุกร่างแหละ
เอ้ย บ้า
ชอบร่างหรือชอบฟิล์ม
ชอบผม
เออ
บ้านะ
เอออยู่เป็น
แล้วแล้วพอต้องเล่นแม่อยู่เราต้องสตาร์หุ่นนี้ไว้เนี่ยเพราะมันต้องถ่ายตั้งเกือบครึ่งปีใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ จริงๆจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าถูกสตาร์ฟแล้วอะรู้สึกว่า เป็นเป็นวิถีชีวิตตัวเองไปแล้วหมายถึงว่าการกินคลีน ตอนนี้มันคือการ การกินคลีนสำหรับผมมันคือมันคือการกินอาหารปกติแล้วอ่ะ
อืม ถ้าถามในแง่ของสุขภาพดีมาได้อะไรกลับมาบ้างนอกจากคุณ
หนึ่งคือผมรู้สึกสบายตัว
อืม
สองคือได้ออกกำลังกายเป็นประจำคือก็เดินบนลู่ เฉลี่ยก็ช่วงนั้นก็ประมาณสอง สองชั่วโมงต่อวันก็ มันก็ทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้นเลือดสูบฉีดมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็รู้สึกว่ามันมันสดชื่นขึ้นกระปรี้กระเปร่านอนหลับดีระบบต่างๆในร่างกายก็ดีขึ้น
อืม
และโซเชียลแตกด้วย
ครับ
เชื่อแต่เลย
แตกเลย
แตกเลยซ่อมยัง
โซเชียลโซเชียลโซเชียล
ตอนนี้ก็เหมือนเป็นข้างออกกำลังกายเลย
เออ
ผมว่ามันเป็นความสนุกมากกว่าไม่ถึงกับคลั่งหรอกว่างก็ไปถ้าถ้าอาทิตย์ไหนไม่ได้ว่างแบบไม่ได้สะดวกจริงๆก็คือแบบมีงานก็คือก็ skip ไปก่อน
เออ
แต่ว่าเรื่องอาหารผมจะค่อนข้างซีเรียสเพราะว่า ตอนเข้าใจว่าตอนเอาออกมันยากแค่ไหน
เออ
อ่ะพี่เออพี่แจมพี่แจมพี่แจมว่าไงบ้างเออ
น้องค่ะ
น้องค่ะ
น้องแจมน้องแจม
เขาว่ายังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้หุ่นเราก็แบบว่าเปปังมาก
น้องว่าไงบ้างคะพูดสิ
ครับ
เออ
มีชวนกันไปออกกำลังกาย
เออ
ชวนแล้วเขาบอกว่ากำลังตามมาอยู่เราก็คาดหวังได้แล้วนะครับว่าจามาชตาก็จะมีมีซิกแพคเหมือนผม
อ่า
เออ
แต่เมื่อไหร่ต้องไปฟังจากปากเขาเอง
เออจริงๆเรามีการบอกไปว่าเดี๋ยวพี่เป็นโค้ชให้
เออ
ไม่
ไม่ไม่ด้วย
เพราะว่าชวนแล้วเขาบอกว่ามันไกลบ้านเข
อ๋
เอ
า
อ
อ
ไม่ใช่อะไรหรอกคือชวนแล้วคือ
คือเราเล่นในเมืองบ้านเขาอยู่ไกล
ชวนมาเล่นด้วยกันใช่
แต่จริงๆเรา
บ้านผมก็อยู่ไกลแล้วผมก็ กระเสือกกระสนไปเล่นในเมืองครับ
อันนี้ฝากบอกเขาหรือบอกเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังเฉยๆผมหมายถึงผม
เออ
เออแต่จริงๆเขาก็เป็นคนรักสุขภาพก่อนหน้านี้เขาก็มีเป็นแพ็คๆเหมือนกันนะ
เออ เออ
ใช่ครับก็อาจจะเป็นช่วงที่ enjoy eating มากไปหน่อย
อ่าแสดงว่าณตอนนี้แพ็กฟิล์มก็คือใหญ่กว่า
ของเราเป๊ะ
ชัดกว่าแล้วกันอย่าใช้คำว่าใหญ่กว่าเลย
อ๋อโอเคชัดกว่า
แข็งกว่า
แข็งแรงกว่า
แข็งแข็งแรง
อันนี้ไม่รู้ครับไม่ได้เคยจับ
เออไม่น่าไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
อ่ะ
ไม่เคยจับ
เขินอะไร
เกิดอะไรอ่ะ
ถามเราไม่อยู่จะได้ถ่ายเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้
ครับ น่าจะเริ่มในอีกประมาณเดือนสองเดือนข้างหน้านี้แหละครับ
อ่า
เออมันมีความยากยังไงบ้างนอกจากต้องเตรียม body แล้วต้องเตรียม
หนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เนาะเราเราอาจจะได้อ่านตามพงศาวดารต่างๆที่ที่มันอยู่ในประวัติศาสตร์ก็คือ คือมันเป็นการตีความที่มันต้องผมว่ามันมีความร้อนมาจากประวัติศาสตร์ที่เราเราต้องถ่ายทอดออกไปให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ มันถูกต้องถูกต้องก็หนึ่งอีกอีกอย่างหนึ่งคือเป็นอีกมุมหนึ่งที่ถูกตีความใหม่แล้วก็อย่างที่สองคือผมรู้สึกว่า เขาคือ ก็คือหนึ่งคนที่ที่ที่คืออยู่ในพงศาว
มีตัวตนเออ
ใช่เรารู้สึกว่าเราเราต้องถ่ายทอดอย่าง นอกจาก respect ตัวเองแล้วที่เราต้องทำงานอย่างเต็มที่คือ respect ที่เราต้องไปเป็นเขาด้วย
เออ สิ่งที่ยากตอนนี้แล้วก็กังวลตอนนี้ก็คือเรื่องอะไร
ผม
สำหรับแม่หยัว
สำหรับแม่อยู่ผมผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศกับเรื่องของของการแสดงนั่นแหละครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเป็นมันเป็นละครพีเรียดที่ อิงกับประวัติศาสตร์ ผมว่ามันมันค่อนข้าง sensitive
แต่ของฟิล์มต้องอ่านนี่ใช่ไหม
อ่านบท
ก่อน
อ่านบท
บทสวดบทอะไร
บทกวีนี่ใช่ไหม
สวด
อย่างงี้ปะ
บทสวดใช่ มันจะมีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยทำ
กังวลเรื่องภาษาการพูดในยุคนั้นๆไหม
ก็นิดนึงนะ
เออ
ก็นิดนึง
เหมือนเรื่องใหม่หมดเลยนะ
รู้สึกว่ากลัวพูดแล้วมีเขาเรียกว่าคำสร้อยในสมัยนี้ติดไปเพราะว่าเราเพราะว่าเวลาเราเล่นละครปกติอะเราจะเผลอพูดติดไปในละคร
อ่าอ่าอ่า
อยู่แล้ว แต่ว่าพอเป็นละครพีเรียดซึ่งเกิดในยุคสมัยอยุธยา
อ่า
มันไม่สามารถมีได้เลย
ใช่ก็รอชมรอดู
ก็รอชมรอติดตาม เชื่อว่าไม่ใช่ผมคนเดียวแน่นอนที่ทุ่มเทแล้วก็พยายาม แต่ว่ามีคนอื่น ๆด้วย
เออ นะรอชมนะคะ
รอติดตามครับ